สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบ วันนี้ ผมได้โทรศัพท์ ไปหาอาสาสมัครทหารพรานจรัญชัยนวลสังกัดกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด กองร้อย สี่แปดศูนย์ห้า ซึ่ง มีเหตุ นะครับเกิดขึ้นในพื้นที่คือเหยียบกับระเบิดใช่ไหม
ครับขับรถ ขับรถเหยียบกับระเบิดครับ บ้านไอบาตูครับ
มีเหตุนะครับมีเหตุขับรถเหยียบกับระเบิด
ครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
ได้รับบาดเจ็บสาหัส พิการปัจจุบันยังไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือว่าดูแลจากส่วนราชการส่วนเรื่องราวเหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับอาสาสมัครทหารพรานจรัญชัยนวลเลยครับสวัสดีครับจรัญ
ครับสวัสดีครับพี่นนท์
ครับแล้วเรื่องราวเหตุการณ์มันเป็นยังไงครับจรัญช่วยเล่าให้พี่น้อง
ผม
เอฟ ซี ได้ฟังกันหน่อยครับ
ครับเมื่อ วันที่ยี่สิบเมษายนปีห้าห้าผมขับรถไปเหยียบกับ ระเบิดที่บ้านไอบาตูครับ
อ๋อเบื้องต้นนี่คือจรัญนี่เป็นกำลังพลของกรมทหารพรานที่สี่สิบแปดถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
สังกัดอ่าร้อยสี่แปดศูนย์ห้าถูกต้องเนาะ
ถูกต้องครับ
ครับแล้วเหตุการณ์วันนั้นนี่ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาหรือยังไงครับ
คือผมก็ก่อนหน้านั้นคือปฏิบัติหน้าที่ช่วยงานในกองร้อยครับ
ครับ
แล้วก็มีมีอุบัติเหตุแล้วก็ ขับรถไป บาดเจ็บบาดเจ็บก็ขับรถไปโรงพยาบาลครับ
ครับ
แล้วแล้วก็ โดนโดน โดนกับระเบิดที่บ้านไอบาตูครับยี่สิบกิโล แล้วก็ทำให้ได้รับบาดเจ็บถึงกับพิการครับ
โอ้เบื้องต้นความหมายคือวันนั้นได้ขับรถออกจากกองร้อยแล้วประสบอุบัติเหตุก่อนถูกต้องไหม
ครับ
จากนั้นพี่น้องอ่ากำลังพลในกองร้อยเนี่ยก็นำร่างของจรัญเนี่ยเพื่อไปส่งโรงพยาบาล
มีเหตุการณ์พอโดนระเบิดแล้วมี โดนยิงซ้ำด้วยครับแล้วก็มีเหตุปะทะกัน
ครับ
สิบห้านาทีผมยิง กับปืนประจำตัว ปืนสั้นและก็ปืนสั้นสามารถเจ็บจำนวนหนึ่งหนึ่งโม่แล้วก็ใช้ ปืน เอ็ม สิบหก ยิงต่อสู้จำนวนแปดเม็ด ทางทางคนร้ายไล่ล่าต่อไปครับ แล้วก็แจ้งทางหน่วยขอความช่วยเหลือให้มาช่วยเหลือครับ
ในในวันนั้นมีกำลังพลที่ร่วมเดินทางไปไปส่งจรัญเนี่ยในช่วงที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยไปกี่นาย
แล้วก็ สี่นายครับ
ไปสี่นายที่นี่เมื่อรถไปใกล้พื้นที่สังหารของเขาแล้วเขาจุดระเบิดขึ้นมาเนี่ย ตุ้มขึ้นมาก็ได้รับบาดเจ็บกี่นาย
ครับบาดเจ็บตั้งสี่นายครับแต่ผม
ทั้งสี่นาย
แล้วก็มีใครสอนสีขาวได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าและณัฐวัฒน์บาดเจ็บเล็กน้อยและก็สุพัฒนาชัยบาดเจ็บ
ครับ ครับ
เอ่อ บาดเจ็บด้วยครับอยู่โรงพยาบาลด้วยกันครับ
อ๋อหลังจากที่เสียงระเบิดมันดังขึ้นเราได้รับบาดเจ็บนี่ไอ้ทางอ่าเขาเรียกอ่าผู้ก่อความไม่สงบเขาก็ใช้อาวุธปืนยิงซ้ำอีก
ครับยิงทำเพื่อจะมาเอาปืนทหารแล้วก็ชุดเสื้อเกราะของทหารครับแต่ผมก็ยิงต่อสู้กับคนร้ายที่มาวางระเบิดครับ
อ๋อครับ แล้วคาดว่าอ่ามีคนร้ายได้รับบาดเจ็บบ้างไหม
ได้กล่าวว่ามีรอยเลือดโดนยิงครับแต่ไม่พบ ตัวคนร้ายครับ ผมคิดว่าหน้าเขาจะพาตัวคนร้ายเพื่อที่ไม่ให้ตรวจสอบพบว่าเป็นกระบวนการของผู้ใดครับ
ครับทีนี้จากนั้นก็ ทางหน่วยเนี่ยเขาก็ส่งไปที่โรงพยาบาลอะไรนะ
โรงพยาบาลสวยปาดีครับ
อ๋อสุไหงปาดีเนาะ ครับทีนี้ผลการรักษาทางพยาบาลทางการแพทย์เนี่ยเขาบอกว่ายังไง
เขาบอกว่าช้ำบริเวณแผ่นหลังครับแต่เจ็บไม่หายก็อยู่พักรักษาตัวออกจากโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลยี่สิบสองวันกลับมาพักรักษาตัวที่กองร้อยเจ็บหนักขึ้นอีกผมก็เลย ขับรถไปที่โรงพยาบาลปาดีเพื่อที่เจ็บทนบอกว่าเจ็บข้างในทนไม่ไหว
ครับ
ทางโรงพยาบาลปาดีเลยฉีดยามอร์ฟีนให้
ครับ
บอกว่าให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลกรุงเทพอีกครั้งเพื่อให้ละเอียดว่ามีหักมีอะไรข้างในไหม
ครับ
เสร็จแล้วขออนุญาตผบร้อยแต่เพื่อจะไปรักษาตัวที่กรุงเทพให้ละเอียดแต่ผบร้อยไม่อนุญาตให้ไปบอกว่าให้รักษา
ครับ
เดี๋ยวสามจังหวัด ก็เลยพักรักษาตัวที่กองร้อยพอช่วงหลังผมเจ็บหนัก เลยลาพักกลับมารักษาตัวที่บ้าน
เดี๋ยวขออนุญาตถามนิดนึงแล้วในช่วงที่ไปรักษาตัวเนี่ยทางโรงพยาบาลเขาไม่ได้เอ็กซเรย์ดูเหรอครับ
เอ็กซเรย์ครับแต่ว่าพอผลทางโรงพยาบาลมงกุฎมายื่นรับรองว่าถึงกับพิการเนื่องจากโดนระเบิด ทางโรงพยาบาล
ไม่ไม่ครั้งแรกอะครับหมายว่าครั้งแรกคือเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าคุยลัดขั้นตอนเพราะเดี๋ยว
ครับ
พี่น้อง เอฟ ซี จะไม่เข้าใจนะครับให้ให้ตอบที่ผมถามว่า ในช่วงแรกที่ไปโรงพยาบาลที่สุไหงปาดีเนี่ยเขาได้เอ็กซเรย์ข้างหลังของเราไหม
เอ็กซเรย์ครับเขาบอกว่าช้ำบริเวณแผ่นหลังคือเขาวิจัยวิจัยผลรวมๆแต่ทำให้ผมเสียสิทธิ์ครับ
อ๋อคือเขาก็เอ็กซเรย์แต่ว่าพูดง่ายๆบอกว่ามันไม่พบอ่าว่ากระดูกแตกหักหรือกระดูกร้าวอะไรใช่ไหม ครับหลังจากนั้นเนี่ยเรากลับมาที่กองร้อย
ครับ
ครับมามาอยู่กองร้อยแล้วเป็นยังไงต่อคือเล่าให้ชัดๆเสียงดังฟังชัดเลย
เจ็บเจ็บหนักครับทำงานไม่ได้เดินไม่ได้คล้ายๆเป็นอัมพฤกษ์จับเจ็บข้างในมากถึงกับทำงานไม่ได้ครับผมก็กลับไปโรงพยาบาลปาดี
ครับ ครับ
ไปช่วงกลางคืนเลยเจ็บหนักกลางคืนก็ไปกลางคืน หมอบอกว่าถ้าแบบนั้นน่าจะมีหัก ข้างในให้ไปรักษาตัวต่อที่กรุงเทพ
ครับ
เขาก็ฉีดมอร์ฟีนให้เป็นยาระงับปวดตอนนั้นเสร็จแล้วมาที่กองร้อยมาขอผบร้อยว่าขอทำหนังสือไปส่งตัวไปรักษาตัวที่กรุงเทพ
ครับ
เพราะว่าเจ็บทนไม่ไหวผบร้อยบอกว่า ไม่อนุญาตให้ไปให้รักษาตัวโรงพยาบาลแต่แถวนี้แต่แถวที่ปฏิบัติหน้าที่
ครับ
แต่เสร็จแล้วผมก็ทนไม่ไหวเลยลาพักเพื่อจะมารักษาตัว กลับมาอยู่บ้าน
ครับ
แล้วก็หาหมอบ้าน หมอบ้านบอกว่าซี่โครงหักข้อสันหลังหัก แล้วผมบอกว่าหาหาเงินก็ไปโรงพยาบาลมงกุฎเพื่อเอ็กซเรย์ให้ละเอียดทางโรงพยาบาลมงกุฎบอกว่าซี่โครงหัก กระดูกสันหลังข้อที่สามหักยุบ
ครับ
เนื่องจากโดนระเบิด
ครับ
แล้วก็ผมก็มาปรึกษากับทางหัวหน้าป่านศึกสงขลา
ครับ
หัวหน้าป่านศึกสงขลาบอกว่าถ้าแบบนั้นต้องได้สิทธิอดพิการ บำเหน็จบำนาญคณะพิเศษและก็ทำผ่านศึกชั้นหนึ่งให้
ครับ
หัวหน้าส่งเรื่องขอผ่านศึกชั้นหนึ่งให้เสร็จแล้ว แนะนำให้ผมไปโรงพยาบาลผ่านศึกกรุงเทพ เพื่อที่ที่จะได้ทำอนุเคราะห์ในการรักษาฟรีสิทธิสิทธิผ่านศึก
ครับ
แล้วก็ทาง โรงพยาบาลผ่านศึกกรุงเทพเอ็กซเรย์ทำ เอ็ม อาร์ ไอ ตรวจผลบอกว่า กระดูก ที่ที่โครงหักกระดูกสันหลังข้อที่สามหักยุบเนื่องจากโดนระเบิดจริง นัดผ่าตัดแต่ผมก็ต้องต้องทำเรื่องสิทธิอดพิการบำเหน็จบำนาญบำนาญพิเศษและบัตรชั้นหนึ่งให้ได้ตามสิทธิ์ก่อนแล้วก็จะไปรักษาตัวผ่าตัด
ครับ
เป็นการต่อไปครับ ตอนนี้ก็
เดี๋ยวผมถามนิดนึงมันข้ามขั้นตอนนิดนึงทีนี้ในช่วงที่ลาพักน่ะ คือจรัญเนี่ยไม่ได้กล่าวถึงว่าลาออกหรือเขาให้ออกหรือยังไงไม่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 พูดให้ชัดๆตรงนั้น
ไม่ไม่ได้ลาออกครับขออนุญาตลาพักไปรักษาตัวครับไปรักษาในการบาดเจ็บครับไปหาหมอบ้านหาหมอบีที่ที่ทำทำต่อกระดูกหมอกระดูก
ครับ ครับทีนี้
แต่เสร็จแล้วก็บอกว่าหัก
ทีนี้หลังจากที่มันกระโดดเข้ามาที่เรื่องของผ่านศึกเลยทีนี้ ไม่ได้พูดถึงกองร้อยทีนี้กองร้อยเขาทำยังไง
ผมก็ติดต่อไปทางกองร้อย
ครับ
กองร้อยทางอาจารย์สี่แปดบอกว่าผิดพลาดจากแพทย์ ให้ฟ้องแพทย์
อะไรนะ
กองร้อยกองร้อยทหารพรานสี่แปดกรมสี่แปดบอกว่าผิดพลาดที่แพทย์ให้ฟ้องแพทย์โรงพยาบาลปาดีครับ
แล้ว
แล้วแล้ว
ครับแล้วยังไงต่อ
ทาง ทางกรมสี่แปดบอกว่าให้ผมไปตรวจพิสูจน์มาถ้าว่าถึงกับพิการจริงจะทำผลพิการย้อนหลังให้
ครับ
แล้วผมก็เลยไปโรงพยาบาลค่ายอิงกยุทธอีกโรงพยาบาลหนึ่งเพื่อพิสูจน์ผลอีกว่าหักจากครั้งแรกไหมผมเอาแผ่นฟิล์มครั้งแรกที่เกิดเหตุไปด้วยแล้วก็ประวัติการรักษาตัวโรงพยาบาลปาดีทั้งหมด
ครับ
แล้วก็การเข้าโรงพยาบาลทั้งหมดไปยืนยันแล้วก็มีผลรับรองจากค่ายอิงกยุทธบอกว่า
ครับ
มีความพิการจริง กระดูก ที่โครงหักและกระดูกสันหลังก็จะหักยุบเนื่องจากโดนระเบิดจริง
ครับ
มีความพิการจริง รับรองความพิการให้มีบัตรพิการ
ทีนี้ กลับมาที่กองร้อยทีนี้กลับมาที่กองร้อยทีนี้ผู้บังคับกองร้อยว่าไงครับ
มายื่นที่กองกองร้อยแล้วก็ส่งไปที่กรม
ครับ
กรมห้างบอกว่าให้ฟ้องโรงพยาบาลปาดีก็จะติดที่กรมเมื่อก่อนบอกว่าจะทำผลพิการให้ตามสิทธิ์แต่เสร็จแล้วไม่ทำให้
ครับ
ตามที่ตกลงกันไว้ ผมก็เรียกร้องสิทธิ์ควรได้รับครับ
ตอนตอนนี้นี่ได้รับการปลดพิการหรือยังตอนนี้
ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับรอรอรอ
จากวันนั้นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าจนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ระยะเวลาสิบปียังไม่
ยังไม่ได้รับสิทธิ์
ได้รับสิทธิ์ตรงนั้นเลย
ครับครับ
ครับแล้วแล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไงจรัญ
ขึ้นศาลปกครองสงขลาครับเนี่ยวันนี้ส่งเอกสารขึ้นขึ้นศาลปกครองให้ศาล สงขลาศาลปกครองสงขลาตัดสินคดีความ
ครับ
กับ
แล้วเรื่องนี้นี่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงเนี่ยเขาเขาได้เข้ามาสอบถามมาพูดคุยหาทางเยียวยาช่วยเหลือไหม
ปก เขาบอกว่าเขาช่วยเหลือแต่ไม่ได้รับการช่วยเหลือที่จริงจังครับผมก็เลยส่งเรื่องไป สำนักงานนายกกรุงเทพแล้วก็ตวาริกาเก่งในวัง
ครับ ครับ
ตอนนี้สำนักงานนายกกรุงเทพตัวบอกว่าให้ผมส่งเรื่องไป ศาลปกครองจังหวัดสงขลาตอนนี้รอส่งเรื่องขึ้นศาลปกครองนะครับ วันนี้ส่งครับ
ครับ เรื่องนี้เรามาพูดกันว่า นะครับหาก ผู้บังคับบัญชาระดับกองร้อยหรือระดับกรมที่ฟังอยู่นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องขวัญและกำลังใจของ ทหารพรานซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านนะครับหลังจากที่ฟังอาสาสมัครทหารพรานจรัญชัยนวลได้เล่ามาเนี่ยผมก็จับใจความได้ว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อาสาสมัครทหารพรานจรัญชัยนวลเนี่ยได้ประสบอุบัติเหตุ
อ่าโดนโดนกระเบื้องตกใจแล้วก็ไปไปโรงพยาบาลครับ
อ๋อ ได้รับบาดเจ็บนะครับกระเบื้องตกใส่จากนั้น กำลังพล ภายในฐานปฏิบัติการก็นำร่างเพื่อไปส่งยังโรงพยาบาลสุไหงปาดีในระหว่างทาง ได้มี คนร้ายก็คือผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขานำกับระเบิด มาวางดักไว้จากนั้นก็กดระเบิด ทำให้อาสาสมัครทหารพรานจรัญชัยนวลแล้วก็พี่น้องอีกสี่ท่านได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนอาสาสมัครทหารพรานจรัญชัยนวลเนี่ย นะครับทางแพทย์นะครับก็ได้เอ็กซเรย์ได้ทำการรักษา นะครับแต่ว่า เมื่อไอ้ความเจ็บปวดที่มันรุมเร้าจาก บาดแผลจากร่องรอยของอ่ากับระเบิดเนี่ยนะครับทำให้อาสาสมัครทหารพรานจรัญชัยนวลไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างปกติได้ก็พยายามไปหาหมอพื้นบ้านจากนั้นก็ไปโรงพยาบาล พระมงกุฎเกล้าซึ่งอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครทางคณะแพทย์เนี่ยเขาก็ลงความเห็นว่า กระดูกหักนะครับกระดูกสันหลังเนี่ยหัก จาก เหตุของแรงอัดของกับระเบิด นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการนะครับแต่ว่าทำไมนะครับทางหน่วย ไม่ได้ดูแลไม่ได้ติดตาม สิทธิกำลังพลในเรื่องนี้แล้วก็ปล่อยให้เวลามันเนิ่นนานให้มีการฟ้องให้มีการร้องต่อศาลตรงนี้นะครับฝากให้ท่านคิดนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอาสาสมัครทหารพรานชัยนวลเนี่ยนะครับเป็นผู้บังคับใต้บังคับบัญชาของท่าน นะครับท่านต้องเอาใจใส่ท่านต้องดูแล แล้วชีวิตตอนนี้เป็นยังไงครับจรัญ
คือไม่สามารถทำงานหนักได้เดินมากก็เป็นอัมพฤกษ์จับเส้นล็อก และเดินพอพอไปเป็นเส้นล็อกเดินไม่ได้พูดไม่ได้ต้องหามตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อฉีดยาคลายเส้นฉีดมอร์ฟีนเพื่อแก้รับปวดแล้วก็ทำกายภาพ ทำกายภาพบำบัดจึงจะเดินได้เป็นประมาณสิบครั้งแล้วที่เป็นแบบนี้มามันทนทุกข์ทรมานมากครับมันถึงกับตลอดชีวิตของเราที่ เราเราเราอยู่ ไม่สามารถทำงานหนักได้จะทนทุกข์ทรมานแบบนี้ตลอดผม รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วจำเป็นต้องผ่าตัดครับ ถ้าได้ติดกฎพิการบำเหน็จบำนาญตามสิทธิ์ การฝึกชั้นหนึ่งทุกอย่างผมจะขึ้นไปผ่าตัดกรุงเทพโรงพยาบาลผ่าตัดกรุงเทพครับ เพื่อเสี่ยงดวงว่ามันจะดีขึ้นหรือว่าหนักกว่าเดิมผมก็ยังไม่รู้เลยแต่แพทย์บอกว่าเสี่ยงถึงกับห้าสิบห้าสิบ แต่ถ้าทนแบบนี้มันเสี่ยงมาก คือทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็เจ็บหนักขึ้นเรื่อยๆพออายุมากครับ
ครับทีนี้เราจะหันมาทางสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ถามจรัญหน่อยว่าตอนนี้ได้รับบัตรทหารผ่านศึกชั้นที่ไหน
ชั้นสามครับแต่หัวหน้าผ่านศึกรองรองยุทธทำขอชั้นหนึ่งให้แล้วแต่ยังไม่ได้รับครับหัวหน้าบอกว่าขาดหนังสือกฎพิการบำเหน็จบำนาญพิเศษจากกรมสี่แปดครับและตอนนี้ก็กำลังส่งเรื่องต่อศาลปกครองจังหวัดสงขลาครับวันนี้ครับ
ในวันที่ไปร้องขอทำบัตรทหารผ่านศึกเนี่ยไปทำปีไหน
อืม
คือผมกำลังมองอย่างนี้ในเมื่อว่าเหตุมันเกิดก่อนที่จะเกิดเหตุไอ้ถูกกับระเบิดเนี่ยมีบัตรทหารผ่านศึกอยู่ก่อนหรือเปล่า
ได้ได้หลังครับ มัน
ได้ที่หลัง
ครับ
ได้ที่หลังทีนี้ถ้าได้ที่หลังแต่ว่ามันยังไม่ได้รับสิทธิ์บัตรทหารผ่านศึกชั้นที่หนึ่งในระหว่างที่ ยังไม่ได้รับเนี่ยจริงๆอ่ะนะครับ บัตรทหารผ่านศึกชั้นที่สามถ้าเป็นผู้ป่วยทุพพลภาพที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้นี่นะครับตรงนี้เขาก็สามารถไปยื่นเรื่องเพราะว่าทางแพทย์ได้ลงความเห็นว่า พิการทุพพลภาพแน่นอนก็เป็น ผู้พิการทุพพลภาพแต่ตอนนี้เหมือนว่าเขารอว่า ทาง เขาเรียกว่าต้นสังกัดจะว่ายังไงใช่ไหมตอนนี้รออยู่ใช่ไหม
ครับครับรอคำสั่งศาลอยู่ด้วยครับวันนี้ขึ้นศาลปกครองสงขลาครับกำลังเตรียมเอกสารบ่ายโมงตรง ส่งต่อศาลครับเนี่ยได้บัตร บัตรผ่านศึกเมื่อวันที่หก ตุลาคม หกห้าครับ
อ๋อเรื่องนี้ก็สลับซับซ้อนดีเหมือนกัน นะครับ ผมก็นะครับอยากจะ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมรับฟังเรื่องเล่าจากสนามรบนะครับนี่เป็นตัวอย่างที่สอง ที่ อาสาสมัครทหารพรานของเราซึ่งเดินทางไปปฏิบัติภารกิจ ป้องกันประเทศในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อเกิดเหตุปะทะกับ โจร หรือว่าผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่นะครับแล้วก็ ถูกวางระเบิดนะครับถูกสะเก็ดระเบิดอะไรพวกนี้นะครับตรงนี้นะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเคสตัวอย่าง นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะติดตาม ว่าสุดท้ายแล้วอาสาสมัครทหารพรานจรัญชัยนวลเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ตาม คำร้องหรือตามสิทธิ์ที่ควรจะได้รับหรือไม่เดี๋ยวผมจะ ติดตามข้อมูลข่าวสาร นะครับเดี๋ยวเย็นนี้จะถามอาสาสมัครทหารพรานจรัญชัยนวลว่า เมื่อไปศาลแล้วศาลเขาว่ายังไงบ้างเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้พี่น้องได้ฟัง สำหรับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับจรัญ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่นนท์
ได้ความคืบหน้าได้สิทธิสวัสดิการ แบบไหนอย่างไรช่วยนำมาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังด้วยนะครับ
ครับครับครับขอบคุณมากครับจะเล่าให้ฟังครับดีครับดีครับ
ครับสวัสดีครับ